เวทีอัจฉริยะ MBK Smart Project เวทีอัจฉริยะคืออะไร เวทีอัจฉริยะคือเวทีที่นำมาใช้งานเพื่อวัตถุประสงค์เหล่านี้ 1. ให้สามารถควบคุมการทำงานได้ง่ายขึ้น 2. ประหยัดเวลาในการทำงานมากขึ้น ลดเวลาติดตั้งรื้อถอนเวทีจาก 11 ชั่วโมงต่อครั้ง ให้เหลือเพียง 15 นาทีต่อครั้ง 3. ลดค่าใช้จ่าย OT ลงจากเดิม 439,790 บาทต่อปี เหลือเพียง 1,357 บาทต่อปีเท่านั้น 4. ลดขั้นตอนในการปฏิบัติงานให้น้อยลง 5. สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร MBK ของเรา เวทีอัจฉริยะมี 3 ขนาดด้วยกัน คือ แบบ A Big Stage สำหรับกิจกรรมขนาดใหญ่ มีความกว้าง 8 เมตร และยาว 10 เมตร ติดตั้งเวทีด้วยระบบไฮดรอลิก แบบ B Mini Stage สำหรับกิจกรรมขนาดเล็ก ติดตั้งเวทีด้วยระบบไฮดรอลิก มีขนาดกว้าง 5 เมตร และยาว 8 เมตร โดยสามารถพับปีกข้างของเวทีด้านใดด้านหนึ่งขึ้นแบ็คดรอปจะกลายเป็นเวทีในอีกรูปแบบที่มีขนาดกว้าง 5 เมตร และยาว 4 เมตร แบบ C Boxing Stage สำหรับการแข่งขันเวทีมวย ติดตั้งเวทีด้วยระบบไฮดรอลิก มีขนาดกว้าง 8 เมตร และยาว 10 เมตร แล้วสามารถเพิ่มอีกหนึ่งขนาดเป็น 8 เมตร และยาว 8 เมตร โดยการพับมุมสองมุมให้กว้าง 8 เมตร ยาว 8 เมตร ติดตั้งเสาสี่มุม ปูผ้าใบและเชือกสำหรับเป็นเวทีมวย คุณสมบัติของเวทีอัจฉริยะ 1. เปิดปิดด้วยระบบไฮดรอลิก 2. ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลไร้สาย 3. มีความแข็งแรงทนทาน รองรับน้ำหนักได้ถึง 3,500 กิโลกรัม 4. มีระบบล้อ เคลื่อนย้ายได้สะดวก 5. มีความปลอดภัย และมีวิศวกรเซ็นรับรอง 6. อายุการใช้งาน 30 ปี เป้าหมาย Project Goal จากการใช้งานเวทีอัจฉริยะ คือ เรามาเปรียบเทียบการติดตั้งเวที ด้านซ้าย เวทีเก่า และด้านขวา เวทีอัจฉริยะ ไปดูกันครับ 1. ลดการใช้เจ้าหน้าที่ติดตั้งรื้อถอนเวทีจาก 12 คนต่อครั้ง ให้เหลือเพียง 2 คน 2. ลดเวลาติดตั้งรื้อถอนเวทีจาก 11 ชั่วโมงต่อครั้ง ให้เหลือเพียง 15 นาทีต่อครั้ง 3. ลดค่าใช้จ่ายในการเบิก OT จากเดิม 39,790 บาทต่อปี ให้ลดลงเหลือเพียง 1,357 บาท 35 สตางค์ต่อปีเท่านั้น 4. จากเดิมเสียภาพลักษณ์จากการขนย้ายอุปกรณ์ผ่านลานค้า ทางเดินส่วนกลาง เป็นการพับเก็บด้วยระบบไฮดรอลิกอย่างรวดเร็ว ให้ดูดีทันสมัย สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร MBK ของเรา สรุปแล้ว เวทีอัจฉริยะ คือนวัตกรรมที่ช่วยลดขั้นตอนการปฏิบัติงาน ลดค่าใช้จ่าย ลดกำลังคน มีมาตรฐานความปลอดภัย นอกจากนั้นยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีมีความทันสมัยให้ดีต่อองค์กรอีกด้วยครับ